Unchain my heart.
I change my heart.
Unchain my heart.
I love you really the most.
Unchain my heart.
Why let me to all night the misery? Better than get a man of me for me. So unchain my heart, please set me free.
เพื่อนผมครับผม
สุดยอด
ขอบคุณมากขอมือดังๆหน่อยครับผม
โอ้โหเพื่อนคุณเหรอ
ครับผม
สุดยอด
เจ๋งว่ะ
ไม่ใช่เพื่อนผมครับมันไม่ใช่เพื่อนผมไปเลยมันไม่ใช่เพื่อนผม ขอบคุณครับ
โอ้โห อายเขาไหมเนี่ย
I'm under your spell,
I'm under your spell,
like a mind in a trance.
like a man in a trance.
But I know darn well
But I know darn well
that I was not in the shame. So unchain my heart,
Unchain my heart,
let me, let me go.
unchain my heart,
Unchain my heart,
unchain my heart,
you every night and day.
unchain my heart.
Well, let's put you like misery when you don't care about tears for me. So unchain my heart, please set me free.
I like to set me free. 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 I like to set me free.
Unchange my heart.
Set me free. Set me free.
อาจารย์เทวันครับ
ขอบคุณค่ะอาจา
ขอบคุณนะ
ครับขอบคุณครับ
รย์
ขอบคุณอาจารย์เทวันทรัพย์แสนยากร
ค่ะ
บางบางวันมาบอกอาจารย์เทวินกับเทเวศ
เทวินรองเท้าแล้วกับพี่เด๋อครับผม
เหรอแล้วเทเวศ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับขอบคุณคร
ขอบคุณ ขอบคุณ
สั
บ
ครับสวัสดีครับ
วัสดีค่ะ
สวัสดีกันนะครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี่ที่เห็นอยู่นี่คือ
ครับผม
ถ้าภาษาฝรั่งเขาบอกว่าแก๊งดิแองคาโปน
ครับถ้าภาษาไทยครับ
Yes
ถ้าแปลเป็นไทยคือ ตั๊ก ลีลาและบรรดาผัวผัว
ครับ คณะออกคณะตั๊ก ลีลาแล้วก็บรรดาผัวผัวเออก็
แปลถ้าภาษาอังกฤษก็ดิแองคาโปน
ใช่
แล้วเป็นภาษาไทย
ถ้าภาษาไทย
ตั๊ก ลีลาและบรรดาผัวผัว
ครับ
พอไป
ตรงตัวทับศัพท์
อุ้ยแล้วก็
พอไปขึ้นป้าย
แม้ผัวแต่ละตัวเนี่ยแก่ๆทั้งนั้นเลยเนาะ
แหมดูถูกแหม
เหนียวทั้งนั้นนะขอโทษนะคุณตั๊กขอบอกไม่ใช่ธรรมดาเหนียวครับถึงแก่ก็เหนียวครับผม
ทำไมคะ
เออ
คุณตั๊กยินใกล้ๆผมมันดูดีนะ
นี่
ผู้มีเกียรติคิดไหมครับ
ว่า
อะไรเนี่ยโดนนิดโดนหน่อยทำเป็นเอียเอีย
อืม
ดิฉันเป็นคนเซนซิทีฟค่ะ
นี่
โอ้
ตูดหรือกำมังข้าวหมาถามจริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโน้ต
กดกดกดพูดกับผู้หญิง
ขอโทษคุณเปรียบเทียบเป็นอย่างอื่นได้ไหมอย่าข้าวหมาได้ไหมผมเห็นกันมาข้าวข้าวหมามันจะบุบบิบบูบี้
เออ เออ
ไอ้นี่ของมันแบบกลมๆเลยกลึงเลย
นี่ไงผมกำลังจะพูดว่านี่แหละครับเสน่ห์ของการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง
ทำไม
คำว่ากะละมังข้าวหมาเดี๋ยวนี้เด็กที่อยู่ในตัวเมืองเนี่ย
ไม่รู้จัก
จะไม่รู้จักกะละมัง ไม่รู้จักกระแป๋งไม่รู้จักกระป๋องไม่รู้จักแคลงไม่รู้จักปี๊บ
กระป๋องเออ เออ
จริงๆแล้วเสน่ห์ของภาษาไทยผู้มีเกียรติครับผมกำลัง คิดอยู่ในใจว่าอย่างที่หลายๆท่านพูดหรือเปล่าว่า ภาษาไทยกำลังวิกฤต
อืม
ทำไมผมพูดอย่างนี้ครับสิ่งที่น่าอับอายที่สุดของการใช้ภาษาไทยของพวกเราก็คือ มอบรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น
อืม
เป็นเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา เป็นทูตจากจีน ได้การใช้ภาษาไทยดีเด่น ตบตบหน้าเราไหมครับคนไทยเราโดนไหมครับคำว่าวิกฤตตอนนี้หมายถึงว่า ใช้ภาษาไทยกันไม่ถูกต้อง เขียนพูด ผิดหมดเลยน่าเป็นห่วง เราไม่ได้ว่าเด็กรุ่นใหม่คุณจะไปหลงฝรั่งฟังเกาหลีสิทธิ์ของคุณ แต่ศิลปะวัฒนธรรมและภาษาของเราภาษาพูดภาษาเขียนภาษาราชการเป็นของเราเองน่าภูมิใจไหมครับ ตอนนี้ ฝรั่งเคยพูดนะครับว่า เวลาฟังคนไทยพูด เพราะเหมือนร้องเพลง เอกโทตรีพยัญชนะการผันเสียงเสียงสั้นเสียงยาว เพราะที่สุดในโลกคือภาษาไทย แต่ผมยังภูมิใจว่ายังมีตลกคนหนึ่งที่เขารักภาษาไทย เด็กจะเรียนรู้ภาษาไทยง่ายนิดเดียว ให้รู้จักคำพังเพยคำพังเพยนั่นแหละครับเป็นผู้ที่สอนภาษาไทยได้ดีเด่นทั้งการเขียนและการพูด คำพังเพยคนนี้รู้ดีครับ รักวัวให้ผูก
รักลูกให้ ไอแพด
น่าชื่นใจไหมไอ้เตี้ย อุตส่าห์ชมแมบ เพื่อนผมคนนี้ดีกว่าครับจบด็อกเตอร์ใหม่ๆเป็นตลกคนแรกของประเทศไทย ที่จบด็อกเตอร์โดยที่ มันซื้อไก่ไปให้อาจารย์ทุกวัน ไม่ได้เรียนแต่มันมีด็อกเตอร์ เป็นความภูมิใจของผม ไก่งามเพราะขน
คนงามเพราะแอปแบลถ่ายหรือเปล่า แล้วไหนก็ตายอะ
โอ้โห น่าเกลียดทั้งคู่
ฮะ
แหมกระต่าย
นี่ก็พึ่งไม่ได้อีก
บอกแล้วพึ่งผมได้คนเดียว
อ่า เดี๋ยวผมดูโพยภาษาไทยนิดผมก็ผมก็กลัวพลาดเหมือนกัน น้ำมา ปลากินมด
น้ำรถชดเชยห้าพัน
อ๋อท่วมไม่เยอะ
บางบ้าน นะ
ท่วมไม่เยอะไง
ท่วมไม่เยอะ
ผมดีกว่าผมดีกว่าครับ
น้ำขึ้น ให้รีบตัก
น้ำหมักต้องประเชง
เออ
ใช่ป่ะคะ
เป็นไงได้ไหม
น่าชื่นใจไหมครับเด็กไทยแก่กันป่านนี้มันเล่นกันขนาดนี้
ได้ป่ะ
ผู้หญิงดีกว่าครับ พูดไปสองภัยเบี้ย
นิ่งเสียเธอพลอยเชอมา
เป็นไง
แก้ตัวใหม่ วัวหาย
แจ้งสรรพากร ได้ไหม
เราไม่ใช่มามาพูดอะไรให้ใครต้องมาสะดุ้งนะครับ ที่ที่เราทำกันอยู่นี้คือเป็นทางของตลก ตลกมีศาสตร์อยู่อย่างเป็นตลกต้องคิดตลอดเป็นตลกต้องอย่าหยุดคิด
ผมผมผม
ตลกต้องพูดในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่พูด
ผมค่อน ค่อนข้างจะพึ่งไม่ได้จริงๆพวกเราจริงๆเรื่องภาษาไทยเนี่ยผมเชื่อคุณโน้ตนะคุณโน้ตออกตีสิบเนี่ยอินสตาแกรมเข้ามาเนี่ยเป๊ะหมดเลยให้กำลังใจคุณโน้ตหมดเลย
ทำไมอ่ะ อ้าว
ว่าเป็นคนที่ชื่นชอบชื่นชมภาษาไทยให้กำลังใจคุณโน้ตสู้ต่อไปคุณโน้ตสู้ต่อสู้เพื่อภาษาไทยฉะนั้นคำพังผืดเนี่ยนะ
เกี่ยวกับภาษาไทย บางเพย
พังเพย
คำพังเพยของคุณโน้ตเนี่ยไม่เคยพลาด
จริงเหรอ
ฟังเลยนะชาติเสือต้องไว้ลาย
ชาติชายต้องล่อกันเอง
เฮ้ย
บ้า อะไรเนี่ยทำให้ผมเคลิม
เออ เรามาแสดงอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน
ไม่ คือคุณผู้ชมครับไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะครับไอ้ที่เราเนี่ยคือเรากำลังจะสาธิตจริงๆพื้นฐานของมุกเนี่ยมันจะมีเข้ากับสังคมมุกยุคใหม่มุกยุคเก่าแต่ละเจเนอเรชันเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปเดี๋ยวผมจะลองมานำเสนอลองมาทวนความจำกันมุกนี้ประมาณ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบฉันอยากจะถามกับพ่อชมตูถามว่าคนดูนะเขามากี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อยากจะตอบพ่อโน้ตเอวกลึงอ่าตอบพ่อโน้ตเอวกลึงไปถามพ่อมึงแต่เขามากี่สิบ
เดี๋ยวครับผม
อันนี้คือมุก
โบราณครับผม
สี่สิบห้าสิบปีเดี๋ยวผมจะลองนำเสนอ
มาก มากกว่านั้นคุณโนตประมาณร่วมร้อยปี
มุก โบราณ
ครับผม
มาให้ท่านก็ห้าสิบหกสิบปีมันก็ร้อยกว่าปีแล้วร้อยสิบปี
ร้อยสิบต่อได้ไหมกันเอง
ฮะ